อุ้ยกินได้โอ้จะลวกก๋วยเตี๋ยว อนาคตเขาบอกว่าอยากขายก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย
<laughs> นี่ได้แล้วเราไม่รู้จะซื้ออะไรแต่พอเรามาแล้วเราก็จะได้ของกลับบ้านนะทุกคนนี่ข้าวกล่องปากกาดินสออ๋อดินสอกดมีไส้ให้ด้วย ชาแดนทุกคนนี่เลยวันนี้เกลลี่นะคะ มาช้อปปิ้งใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
วันนี้เราไม่ได้มาหาซื้ออะไรแต่ลองเข้ามาก่อนว่าเราจะซื้ออะไรนั่นเอง <laughs> พอเราไปดูซิว่ามีอะไรน่าซื้อบ้างนะคะทุกคนเฮ้ยทุกคนดูนี่ดิแปรงฟันถูกมากเลย25 บาทได้เป็นแพ็คเลยอ่ะใครชอบของถูกก็แบบนี้น่าสนนะทุกคน อุ้ยกินได้โอ้จะลวกก๋วยเตี๋ยว อนาคตเขาบอกว่าอยากขายก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน
มีกล่อง
ว้าวของเยอะมาก อันนี้เป็นที่แบบว่าวางแก้ววางจานข้าวอะไรประมาณนี้แหละลูก
อ๋อ
เออใช่ นี่อันนี้เป็นแบบว่าที่คล้องคอน้องแมวนี่บ้านเรามีแมวเยอะมากนะคะทุกคน อุ้ยน่ารักนะ อุ้ยต้องเกดดูนี่ นี่เน็กไทเน็กไทเน็กไทน้องแมว
อุ้ยให้แมวน่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะไข่เจียวน่าจะใส่ได้แต่น้องน่าจะรำคาญนิดนึง
มันอ้วนมากเลย
<laughs> ใช่ปะ ไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าซื้อปะ ว้าว ของเยอะมากทุกคน อันนี้ก็คือร้านที่อยู่ตรงในห้างสรรพสินค้านั่นเองนะคะทุกคน
มีพรมอุ้ยอันนี้เอาไปใส่เสื้อผ้านี่
ใช่ ก่อนซักไง สามารถใส่ได้นะคะ ผ้าไหนที่บางๆ ใส่ถุงแบบนี้ซักได้เลย อันนี้เป็นพรม อุ้ยอันนี้ดีนะ
เอาไว้ใส่ในห้องน้ำเอาไว้ใส่ห้องน้ำ
ใช่ใช่แต่มันจะเช็ดแห้งเหรอลูก
ใช่น่าจะเป็นแห้งออกอาจจะเป็นแบบ
ใช่ใช่อ๋อ น่าจะเป็นประมาณนั้น เขามีหลายแบบมาก นี่สมัยก่อนจะเป็นแบบนี้นะคะ พรมรูปหัวใจ อะไรคะ
อยากให้แม่ซื้อ
อยากให้แม่ซื้อแบบนี้เหรอ
เพราะว่า
กีจะช่วยกวาดใช่ไหม
ไม่ใช่เวลามีอันนี้ใช่ไหม
<laughs> อ่ะลองดูลองดู
อย่างเช่นไม้กวาดใช่ไหมแล้วอันนี้มีอันนี้เสียบเข้าไปอ่ะ
อ๋อ อ๋อเสียบเข้าไป อ๋อนี่ไงทุกคน
แล้วมันก็จะรูดขยะได้
ตรงนี้มันจะมีแบบนี้รูดขยะได้ใช่ไหมเฮ้ยน่าสนนะ
ใช่ให้มันไม่ติด
ใช่น่าสนเท่าไหร่
อย่างเช่นกับเส้นผม
เท่าไหร่คะ
อืม
มันมีราคาติดอยู่นะ80 บาทหรือเปล่า
ใช่ไปสิ
อ่ะ80 บาท แต่ว่าวันนี้เอามอไซค์มา
ใช่
นี่ทุกคนมีหลายสีด้วยอ่ะ เฮ้ยเก้าอี้จิ๋ว
แต่จิบพูดถูกมากเลยอ่ะ
80มันเป็นไม้เนาะ ใช่ ทางนี้ก็จะเป็นตะกงตะกร้านะคะ ทุกคนไม้แขวนเสื้อถูกมากๆเลยนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน มีของเล่น มีสมุดระบายสี แล้วก็มีเครื่องเขียนด้วย ไป นี่ก่อนที่จะไปดูเครื่องเขียนทุกคนดูนี่ เกลลี่ดู เกลที่กรอกน้ำอ่ะ
เออเอาไว้ใส่น้ำจริงๆนะ
เนี่ย ใช่ เอาไว้ใส่ขวด แล้วก็กรอกน้ำเทได้เลย
ใส่ขวดอย่างนี้เหรอ
ใช่ ถูกต้อง นี่นะคะ ทุกคน สมัยก่อนเนี่ยดังมากนะ เพราะว่าเราจะซื้อถังน้ำใหญ่ๆ แล้วมากรอกเอาอ่ะ
นี่ทุกคนอันนี้เป็นอันที่แบบคนสมัยก่อนเขาใช้กัน
ใช่ สมัยก่อน
แต่สมัยนี้ก็อาจจะมีเพราะว่า
นี่ไงสมัยนี้
คนเก็บ
กระเป๋า
เออนี่แหละ
<laughs> ใช่ป่ะ เดินบน เดินบน
นี่คือ
นี่จะเหมือนที่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งหม้อแต่คนกลัวร้อนไงลูก
อืม
<laughs> เนี่ย
กลัวร้อน
ตั้งไฟใช่กลัวร้อนกลัวร้อนน่าจะเกี่ยวกับหม้อก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่างหนึ่ง
น่าจะ
ใช่ไป นี่เจอกระดิ่งของชอบ
ซื้อได้ไหมอ่ะ เอาไว้หน้าห้องอ่ะ
แต่มันเสียงดังมันเสียงดังจริง ว่าลูกหลับอยู่แล้วพัดลมมาอย่างเงี้ยตื่น <laughs> เฮ้ยทุกคนดูแก้วสิ เนี่ยแก้วไฮโซไฮโซทุกคนอุ้ยพี่เคดูนี่ดิ แก้วอะไรอ่ะ
นี่น่ารักอ่ะ
เออ
20 บาทเอง
20 บาท
เหมือนแก้วที่เขาเอาใส่หมูช็อต
เออใช่หมึกช็อตหมึกช็อตถูกต้อง นี่ก็น่ารักนะเวลากินหวานเย็น เนี่ย
อืม อันนี้แก้วอะไรคือเราไม่รู้
เออใช่
คือเราไม่ควรจับนะทุกคนอุ้ยอันนี้เหมือนพลาสติกเลยอ่ะเออเราไม่ควรจับ
เราเป็นคนจับอะค่ะใช่เราเป็นคนจับ <laughs> ไป มามุมนี้แล้วนะคะมุมของเล่นทุกคนของเล่นคือเยอะมากราคาถูกมาก อันนี้พวกเป็ดนะ นี่ <laughs> ทุกคนเจอลูกโลกนี่หมุนได้
อยากได้อะแม่
เนี่ย 29 บาทเอง29
เรียนโซเชียลอ่ะ
บาทเองพี่เกล
หาเปล่า
อันนี้เป็นสีน้ำซื้อสีน้ำไปเล่นไหมเล่นกับน้อง
เอาได้ไหมอ่ะอันเนี้ย
เอาไหนลูกโลกเหรอ
ใช่
โอเคโอเคนี่ได้แล้วเราไม่รู้จะซื้ออะไรแต่พอเรามาแล้วเราก็จะได้ของกลับบ้านนะทุกคนนี่ลูกโลก
มันพับได้เหรอ
นี่ทุกคนเราเจอกล่องดินสอสวยมากน่ารักอันนี้เหมาะสำหรับแบบเด็กเล็กๆนะคะอนุบาลอะไรอย่างนี้ดูดิ เนี่ยน่ารักอ่ะเล่นได้ด้วยนะคะตรงนี้ ว้าว ทุกคนอุ้ยใจละลายน่ารักอ่ะ
ว้าว
ว้าวอันนี้มาจากไหนคะมาจากไหนคะ <laughs> พี่ไม้เพิ่งมาทุกคนดูดิน่ารักอ่ะนี่อันนี้ก็น่ารักนิดนึงดู
ไม่นั่นใครอ่ะ
นี่ น้องหลับเหรอ
ใช่น้องหลับ
อันนี้มันเป็นเซตอะไรนะข้าวกอง
อันนี้วาน่าจะชอบนะเนี่ย
คาปิบาร่าเฮ้ยน่ารักเนาะ
มีแก้วเลย
ใช่แต่ว่าน้องธันวาไม่มาถ้าธันวามานี่
น่าจะจัด
เสร็จแน่ใช่
แน่นอนน่าจะจัดอยู่
นี่อันนี้ถูกอันนี้ราคาถูก29 บาท น่ารักมากเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะของใช้อ่ะสมัยก่อนไม่เห็นมีอ่ะ นี่
ก่อนมีแต่อะไรมา
<laughs> เครื่องคิดเลขน่ารักน่าจัง ส่วนโซนนี้เป็นปากกานะคะน่ารักน่ารัก
เออน่ารักเนาะ
ปากกาดินสออ๋อดินสอกดมีไส้ให้ด้วยมีคาบิบาร่าใจละลายกับคาบิบาร่ามาก
นี่เดี๋ยวนี้กาวทันสมัยแล้วนะ
ใช่ <laughs> ถูกต้อง นี่ทุกคนได้แล้วนะคะลูกโลกที่เกลลี่ซื้อนะมีประโยชน์เหมือนกันนะ นี่เอาไว้ไปเรียน <laughs> ลูกโลกจำลอง เอาไปเรียนเขาบอกว่าเขาจะได้เรียน โอเคป่ะเรียบ นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ห้างสรรพสินค้านะคะ <laughs> แล้วคือแบบอากาศก็เย็นนะแต่พี่ใหม่อยากกินไอติมอีกแล้วนะคะเกลลี่กับพี่ใหม่แต่ว่าอุ้ยนี่มันศูนย์รวมไอติม ทุกคนคือมันมีหลายยี่ห้อมากนะเนสเล่อันนี้อะไรอะคีโม อันนี้อะไร จิ้งเหลน ไอติมบอลก็มีอ่ะ คือเขามีหลายแบรนด์มาก เอาไหนคะ โอ้น้ำแข็ง โอเค พี่ใหม่ซื้อนี่นะ เฮ้ย ทุกคนดูนี่
เยอะแยะเลย ไม่รู้
ไอติมเมดอันนี้ชอบ อันนี้น้องธันวาชอบ แม่เกดก็ชอบ อุ้ยอันนี้ดัง
อันเลย
อันนี้ดัง นี่ น่าเอาไปทำกินอ่ะ เนี่ย
อันนี้เคยกินแล้ว
อร่อยไหม
มีสองอันเลยได้ไหม
อร่อย อะไรนะคะ
มีสองอันเลย
แต่กินสองอัน เจอไหนคะ เจอของโปรดอ่ะไปดูกันไปดู ไหนคะไมโลอันไหน
นี่กับอันนี้อยากกิน
อ๋อ โอเค โอเค ซื้อมาเลย ซื้อมาเลย
เย้
เกลลี่จะกินไอติมสองอันในห้างสรรพสินค้านะคะทุกคน แต่ว่าเราต้องไปจ่ายตังค์ก่อนนะ เพราะว่าบางคนถือมาแล้วก็กินเลยอะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้นะ เราต้องจ่ายตังค์ก่อน
เอาล่างสีห้องจะได้เย็นๆโอริโออีกแล้วเหรอ
อ่ะ พี่ใหม่เอาอะไรคะ <laughs> ถามตัวเอง โอริโอ
ไม่เอาอ่ะเอาอันนี้
นี่ไอติมวอลก็มี ไอติมวอลมีแบบหลายแบบ อุ้ยหลายตู้มากเลยอ่ะ อันนี้เป็นแบบ แมกนัม โอวัลติน อุ้ยมีหลายแบบนะพี่เกล
ใช่
ไปดูฝั่งนู้นสิฝั่งนู้นตู้อะไรคะ อ๋อ ฝั่งนี้ตู้อาหาร แต่พี่เกลมันมีไอติมอีกแบบหนึ่งนะ ไปดูกันเถอะไป
ที่ไหน
นี่ ทุกคนไอติมแบบนี้
ว้าว ไอติมชาขาวนี่
ไอติมถ้วย
มะนาว
อันนี้ก็คุ้มนะ อุ้ยอันนี้32 บาททุกคน คุ้มคุ้มคุ้มอันนี้ 45 ถ้าอันใหญ่ 65 เอาพี่ใหม่กินเปล่า
เอออันนี้ถูกมาก อันนี้ถูกมากเลยอ่ะ
หรือว่าจะเอาเล็กเมื่อกี้แล้วแต่ มีหลายแบบอ่ะ
ปากเปื่อยอุ้ย
<laughs> แล้วแต่เลยจะกินหรือเปล่ากินแล้วก็เอา ถ้าไม่กินก็ไปเอาอันเมื่อกี้
เอาอันนี้ดีกว่าดิ
อันเมื่อกี้เหรอ โอเคได้ นี่ทุกคนอันนี้79 บาทคุ้มมาก 3 รสชาติเลย 3 in 1 นี่
คุ้มอ่ะ
คุ้มมาก ไปค่ะ
ไป
ไป เดี๋ยวไอติมเราจะละลายเมื่อกี้เลือกไอติมเรียบร้อยแล้ว <laughs> ซื้ออะไรเยอะแยะใช่ไหม เวลาใครมากับพ่อกับแม่นี่ก็จะแบบ โอ้ย ต้องจ่ายตังค์ก่อนแล้วค่อยกิน ไอติมนะคะ บางคนอยากกินเลย ใช่ งั้นเราไปจ่ายตังค์กันเลย ไป เรามาอยู่โซนเบเกอรี่กันแล้วนะคะ
เนาะ
<laughs> นี่เราจะซื้อของไปฝากน้องอลิน นี่เอานี่เลยช็อกโกแลต
อันนี้บอกหรือว่าช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลต2แล้วก็ อันนี้1นะคะ มันเป็นกลิ่นกล้วยพี่ใหม่ มันคือขนมปังที่แบบว่าเป็นกล้วยอ่ะ กล้วยหอมอ่ะ
แล้วไม่บอก
พี่ใหม่ไม่ชอบกล้วย ทุกคนอันนี้น่ากินมาก ครัวซองแบบแบน นี่ครัวซองบางกรอบ อันนี้ครัวซองแบบธรรมดา อันนี้บางกรอบมาใหม่คือกรอบมากอร่อยมาก อันนี้เป็นขนมปัง ไส้กรอกนะคะ พี่ใหม่เอาอะไรเพิ่มไหม เอาอะไรเปล่าเพิ่มไหม อ๋อใช่ต้องคิดก่อน ไม่ใช่ช่างค่ะ เขาเรียกว่าคิดเงินเป็นชิ้นนะคะ เฮ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ ดูดิ ไป คิดตังก่อน นี่นะคะเกลลี่ยืนรอพี่ใหม่ตรงนี้เกลลี่บอกว่าหน้าบูดมากเลยเพราะว่าอยากกินไอติมซื้อไอติมมาแล้วแต่ยังไม่ได้กินมันจะละลายแต่พี่ใหม่ยังเลือกขนมอยู่เราต้องทำโทษพี่ใหม่อะไรพี่เกล
ไป
เนาะ นู่นทุกคนยังไม่มายังซื้ออยู่ยัง <laughs> มาแล้วมาแล้วช้าไอติมละลาย
ไม่ได้
เร็วไอติมละลายแล้วไป
เมื่อกี้พูดถึงว่าอะไร
ก็พูดว่าไอติมละลายแล้วต้องจัดการพี่ใหม่
โอเคจ้า
ไปค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปก่อนเลย
เอาของไปจ่ายเอาของไปจ่าย รีบนะคะรีบเพราะว่าตอนนี้อยากกินไอติมอ่ะเอาไป50คืนมาเมื่อกี้ค่ะ
อยากกินไอติม
<laughs> เดี๋ยวลืมเอามา095เบอร์พี่เลย
นี่ค่ะ
โอเคปิดให้ด้วยค่ะพี่เกลปิดกระเป๋าให้หน่อยจ้า จ่ายตังค์แล้วนะคะทุกคน วันนี้ซื้อของเยอะพลุงพลัง อันนี้ค่ะได้กินไอติมแล้วดีนะยังไม่ละลายอ๋อรอก่อนนะยังไม่เสร็จนะพี่ใหม่ใจเย็นๆ <laughs> พี่ใหม่อยากกินไอติมแล้ว เกลลี่รอหน้าแม่นะไม่อยากกินไอติมกินด้วยได้ไหม
ได้
นี่นะคะทุกคนโอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเนื่องจากว่าวุ่นวายมากในการอยากกินไอติมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย